สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนครูผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นภาพร นิลาภรณ์กุลในฐานะประธานหลักสูตรบริหารธุรกิจการเงินนะคะสิ่งที่ครูอยากจะมาเล่าให้นักศึกษาฟังเรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะคะโครงสร้างหลักสูตรของบริหารธุรกิจการเงินของเราเป็นหลักสูตรปรับปรุงปีพ.ศ. 2562 มีหน่วยกิตทั้งหมด 124 หน่วยกิตนะคะและรายวิชาทุกรายวิชาได้ผ่านข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้ทรงคุณวุฒิทุกรายวิชามีการปรับปรุงในความทันสมัยให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและความต้องการของตลาดแรงงานนะคะและเราเพิ่มรายวิชาเทคโนโลยีทางการเงินซึ่งเป็นการบูรณาการศาสตร์ทางเทคโนโลยีและการเงินเข้าด้วยกันเป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างอาจารย์สาขาสารสนเทศและอาจารย์สาขาการเงินนะคะการเรียนของนักศึกษานะคะจะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติมากขึ้นมีการปฏิบัติจริงในฐานะเป็นผู้ประกอบการแล้วก็การฝึกสาหกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศหลักสูตรได้เตรียมความพร้อมให้นักศึกษาโดยมีห้องปฏิบัติการวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะซึ่งในห้องนี้นักศึกษาจะมีคอมพิวเตอร์ที่ใช้งาน1ต่อ1แล้วก็มีฐานข้อมูล BizNews เป็นฐานข้อมูลที่เราซื้อข้อมูลมาจากเป็นการซื้อข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลที่ใช้จริงในตลาดหลักทรัพย์ นักศึกษาจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงเป็นลักษณะของ real time นักศึกษาจะวิเคราะห์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากความเป็นจริงนะคะนอกจากนี้เรามีความร่วมมือกับสถาบันทางการเงินหลายแห่งนะคะธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นสถาบันทางการเงินที่เรามีการทำสัญญา MOU ให้ความร่วมมือระหว่างกันและปีที่ผ่านมาธนาคารกรุงศรีได้รับนักศึกษาของเราไปฝึกสาหกิจนะคะและนักศึกษาของเราก็ได้รับการคัดกรองให้ไปเป็นพนักงานของธนาคารด้วย ถัดมาเป็นบริษัทหลักทรัพย์ Financial Cyrus ซึ่งให้ความรู้กับนักศึกษาในเรื่องของการแอปพลิเคชันในเรื่องของการซื้อขายหุ้นออนไลน์นะคะเป็น แอปพลิเคชันจริงที่เกิดขึ้น นอกจากพี่ๆจะมาให้ความรู้กับนักศึกษาแล้วยังให้ความรู้ในเชิงของกิจกรรมมีการแข่งขันการเทรดหุ้นซึ่งก็จะมีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาด้วยนะคะอีกแห่งหนึ่งคือธนาคารกรุงเทพ โครงการที่พี่ๆในธนาคารกรุงเทพมาให้กับนักศึกษาเป็นเรียกว่า Stock Master University มีการจัดอบรมระยะเวลาประมาณ1เดือนครึ่งซึ่งนักศึกษาจะเรียนรู้ในการจัดเตรียมในเรื่องของการอบรมการติดต่อประสานงานทั้งในเรื่องสถานที่ทั้งในเรื่องของวิทยากรนะคะและพี่ๆก็มาให้ความรู้ทั้งในเชิงของการอบรมแล้วก็กิจกรรมร่วมกัน นะคะการฝึกจริงอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือการฝึกสาหกิจนะคะซึ่งมีทั้งในประเทศและต่างประเทศปีที่ผ่านมาพี่ๆของผู้คนนั้นได้ไปฝึกงานต่างประเทศที่ประเทศจีนนะคะซึ่งการที่จะฝึกต่างประเทศได้นักศึกษาต้องเพิ่มทักษะทางด้านภาษาเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดแต่ถ้านักศึกษาผ่านเกณฑ์เมื่อไหร่มหาวิทยาลัยสนับสนุนการฝึกงานต่างประเทศด้วยเงิน 50,000 บาทนะคะซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีที่นักศึกษาได้สามารถเปิดโลกทัศน์ได้กว้างขึ้น เป้าหมายหนึ่งของหลักสูตรนะคะคือเราอยากจะสร้างนักการเงินรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นนักศึกษาของเราจะต้องสอบผ่านใบอนุญาตผู้แนะนำการลงทุน ซึ่งเราจะมีโครงการติวมีสถานที่สอบนะคะแล้วก็มีคลังข้อสอบที่นักศึกษาสามารถจะฝึกทดสอบตัวเอง เพื่อให้สอบใบอนุญาตให้ได้ และเราสามารถผลักดันให้นักศึกษาสอบผ่านเพื่อให้ได้ IC หรือใบอนุญาตตัวนี้ ได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะคะ นอกจากนี้การเพิ่มความรู้อีกทักษะหนึ่งคือการศึกษาดูงานนอกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการต่างๆ เราจะพยายามแทรกเข้าไปในรายวิชา เพื่อนักศึกษาจะได้เรียนรู้ เป็นความรู้เพิ่มเติมนอกเหนือจากห้องเรียน นะคะผลงานของรุ่นพี่หรือนักศึกษาที่ผ่านมานะคะ เราจะให้นักศึกษาไปสอบแข่งขัน YFS ซึ่งเป็นโครงการของตลาดหลักทรัพย์ แล้วนักศึกษาของเราก็ได้รางวัลมานะคะ และปีที่ล่าสุดของเรานะคะ เป็นการแข่งขันของธนาคารกรุงศรีอยุธยา เรียกว่ากรุงศรี Retail Banking Academy รุ่นพี่ของคุณสามารถแข่งขันในโครงการสหกิจนะคะ ได้รับรางวัลที่ 2 กลับเข้ามานะคะ นอกจากนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นในระหว่างเรียนของนักศึกษานะคะ จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ ในเชิงวิชาการ ทางคณะเองนะคะสนับสนุนมีลานกิจกรรมให้นักศึกษาสามารถที่จะแสดงออกศักยภาพในเชิงความรู้ได้อย่างเต็มที่ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง ระหว่างอาจารย์แล้วก็นักศึกษาด้วยกันนะคะ ในรูปของ Business Box แล้วก็ Business Day ซึ่งเป็นการแสดงผลงาน ถ้าเป็นลักษณะของ Business Day เป็นการแสดงผลงานระดับคณะ เป็นงานระดับใหญ่ที่เราเชิญในระดับมหาวิทยาลัยเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายของเราก็คือเรามีการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษา ในนั้นนักศึกษาปีสุดท้ายเนี่ยสถาบันทางการเงินต่างๆเนี่ยต้องการรับนักศึกษาของเราโดยตรง ทางหลักสูตรจะเตรียมสถานที่ในการสอบสัมภาษณ์ สอบข้อเขียนให้กับนักศึกษา เพื่อที่นักศึกษาจะได้มีโอกาสในการที่จะได้งานทำนะคะ โดยเราจะพยายามให้เป็น priority ในอันดับแรก ๆ ที่เขาจะเลือกจากนักศึกษาของเรา นะคะ จากที่กล่าวมาเนี้ยอยากให้นักศึกษาได้มีความมั่นใจว่าคณาจารย์ทางการเงินของเรามีความตั้งใจที่จะเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษานะคะ ได้เรียนที่นี่อย่างมีความสุข ได้มีความรู้เพียงพอเพียบพร้อมที่จะไปประกอบวิชาชีพต่อไปในอนาคตได้อย่างเต็มที่นะคะ และเราพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ